สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้นะคะ มาพบกับครูในหัวข้อของค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน เนื้อหามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะ สามารถเขียนแทนสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ก็คือถ้าเห็นแบบนี้ก็คือให้รู้โดยทั่วกันว่า หาค่าสัมบูรณ์นั่นเอง วิธีการหานะคะ ก็ให้เอา a ยกกำลังสอง square root a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเอง โอเค ไปดูที่เนื้อหา ไปดูที่ตัวอย่างนะ ตัวอย่างข้อที่1เขาให้หาค่าสัมบูรณ์ของ3บวก 2i ครูก็เลยแทนเป็น a บวก bi นะคะ หนูจะได้ไม่งง จากนั้นหาค่าสัมบูรณ์ได้จาก root a กำลังสองบวก b กำลังสอง เพราะฉะนั้น a กำลังสอง a ของเราคือ3ก็กลายเป็น3กำลังสองบวกกับ b กำลังสอง b ของเราคือ2ก็เป็น2กำลังสองนั่นเอง โอเค ใส่รูทด้วย จากนั้นคิดเลข3กำลังสองก็คือ3คูณ3ได้9ต่อไป2กำลังสองก็คือ2คูณ2ได้เป็น4ต่อไปนะคะก็9บวก4 9บวก4ได้เป็น13ก็เป็นรูท13ถ้าถอดรูทได้ก็ถอด ถอดไม่ได้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่1ก็เสร็จเรียบร้อย ไม่ยากเนาะ โอเค ไปที่ข้อที่2ตัวอย่างข้อที่2ให้หาค่าสัมบูรณ์ของลบ 3i ถ้าเป็นจำนวนเชิงซ้อนต้องอยู่ในรูปของ a บวก bi ซึ่งในที่เนี้ยมันมาไม่ครบถูกไหมมันขาดตัว a เพราะฉะนั้น a ของเราก็ต้องเป็นเลข0นั่นเองนะคะ0กำลัง2บวกกับ b b ของเราคือลบ3นะคะ ก็ได้เป็นลบ3กำลัง2นั่นเองจากนั้น หนูก็คิดเลขเลยค่ะ0กำลัง2ก็มีค่าเป็น0ลบ3กำลัง2มีค่าเป็น9 0บวก9ได้9 9ถอดรูทออกมาได้เป็น3ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไม่ยากเนาะ ต่อไปตัวอย่างข้อที่3ให้หาค่าสัมบูรณ์ก็แทนไปในรูปของ a บวก bi จะได้ไม่งง a เพราะฉะนั้น a ในที่นี้ของเราก็คือเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะ ก็เป็นเศษ1ส่วน2กำลัง2ต่อไปบวกกับ b b ของเราคือลบรูท3ส่วน2 ทั้งหมดกำลังสองนะคะ square root ด้วย จากนั้นคิดเลขค่ะ 1กำลังสองก็เป็น 1 2กำลังสองได้เป็น 4 บวกกับลบรูท3กำลังสองเหลือ 3 2กำลังสองเป็น 4 คิดเลขค่ะ เศษส่วนการบวกเศษส่วนตัวส่วนเท่ากันก็บวกกันได้เลย เพราะฉะนั้น1บวก3ได้เป็น 4 ก็เป็นเศษ4ส่วน 4 จากนั้นเศษ4ส่วน4มีค่าเท่ากับรูท1นะ รูท1ก็มีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเค วันนี้ไม่ยากนะคะจากตัวอย่างทั้ง3ข้อก็มาทำแบบฝึกหัดนะคะ ทั้งหมดมี5ข้อสำหรับชั่วโมงนี้ก็พอไว้เพียงแค่นี้นะคะ โอเค เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ